สวัสดีพี่ๆแฟนเพจร้านเจริญประดับยนต์นะคะ พามาชมงานติดตั้งแร็คหลังคากันอีกแล้วเนาะสำหรับคันนี้เป็น MU-X โฉมเก่านะคะ จะใช้ชุดขาจับตรงรุ่นไม่เจาะตัวรถเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็สำหรับตัวฐานที่ลูกค้าเลือกเป็นงานอลูมิเนียมนะคะ แน่นอนว่าน้ำหนักเบาดูแลรักษาง่ายไม่เป็นสนิมนะคะ ตัวนี้เป็นงานสั่งของที่ร้านค่ะ โลโก้ JP Rack แบบนี้นะคะ ตอนนี้มีให้เลือก สอง สีค่ะ สีบรอนซ์นะคะกับสีดำนะคะ เฉพาะชุดถาดเนี่ยไซส์นี้เลยนะคะเมตรห้าสิบเหมาะกับรถเจ็ดที่นั่งหลากหลายรุ่นเริ่มต้นนะคะ ถ้าเป็นตัวเมตรห้าสิบตัวนี้ค่ะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ได้ของใหม่มือหนึ่งกริบๆเลยคุณพี่พร้อมใช้งานแข็งแรงนะคะ สามารถรับน้ำหนักบรรทุกได้เลย แปดสิบ กิโลกรัมสบายๆ กระเป๋าสัมภาระทั่วไปใส่ได้นะคะ แล้วก็ มีสีให้เลือก สอง สีนะคะ ถ้าณตอนนี้เนาะสต็อกก็คืออาจจะมีไม่เยอะแล้วนะคุณพี่สีดำน่าจะเหลือแค่ สอง ตัวนะคะ ส่วนสีบรอนซ์เนี่ยน่าจะมีแค่ตัวเดียวแล้วนะคะสำหรับไซส์เมตรห้าสิบใครที่เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ อยากจะได้ราคาเบาๆ แล้วก็น้ำหนักเบาๆนะคะ ตอบโจทย์สำหรับคนที่อาจจะใช้งานไม่เยอะเดี๋ยวก็ถอดออกแล้วนะคะ ก็ใส่รุ่นนี้ได้เลยนะคะ ค่อนข้างตอบโจทย์ได้ดีค่ะ พี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัด walk in เข้ามาหน้าร้านอย่าลืมเช็คของก่อนนะคะ กรณีถ้าสินค้าหมดต้องขออภัยก่อน เพราะว่าช่วงนี้คือของออกเรื่อยๆ แล้วเปิดอีกวันหนึ่งนะคะ พรุ่งนี้ก็คือวันที่ สามสิบ เนาะ เราก็จะปิดไวนิดนึง สี่โมงเย็นนะคะ พอดีพาพี่ๆทีมช่างเนี่ยไปทานอาหารกันนะคะ อาจจะปิดไวนิดนึงต้องขออภัย แต่ว่าถ้าใครที่อยากจะเข้ามาเบื้องต้นก็เช็คของก่อนก็ได้นะคะใครที่สนใจแร็คนะคะ แบบตะแกรงเหล็กอาจจะมีให้เลือกไม่ค่อยเยอะและยังไงทักเข้ามาสอบถามหรือว่าเช็คของก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่อยากจะเข้ามาวันนี้คือร้านปิดหกโมงเย็นนะคะ ก็เข้ามาดูสินค้ากันได้ แต่ว่าทางนี้ก็เช็คของก่อนก็ดีนะคะ ตัวขาจับเนี่ยก็จะเป็นงานตรงรุ่นนะคะ ไม่มีตัวไหนที่ต้องเจาะที่ตัวรถเลยเนาะ ถ้าพี่ๆสนใจอยากได้แบบไหน เอาไว้เตรียมใช้ในช่วงเทศกาลนะคะ ก็เข้ามาจัดกันได้เลยในราคาซอฟต์ๆราคาน่ารักเหมือนเดิม ร้านเจริญประดับยนต์ยินดีต้อนรับนะคะ พิกัดร้านจะอยู่ในซอยพหลโยธิน หนึ่งร้อยสิบเก้า ก่อนถึงสนามมวยรังสิตเข้าซอยประมาณ ห้าสิบ เมตร ร้านจะอยู่ขวามือหาร้านไม่เจอโทรสอบถามเส้นทางได้นะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้เมื่อสักครู่ได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด แปด หก หนึ่ง สอง ศูนย์ หก สี่ แปด นะคะ ฝากไว้ด้วยกับแร็คหลังคาอลูมิเนียมนะคะ JP Rack ตัวนี้นะคะ ราคาซอฟต์ๆถ้าเป็นไซส์ หนึ่ง เมตรเนี่ยเริ่มต้น สามพันสองร้อย เท่านั้นนะคะ เมตรห้าสิบ สามพันห้าร้อย นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวไซส์ใหญ่เมตรห้าสิบ ขออภัยค่ะ เมตรยี่สิบ สามพันห้าร้อย เมตรห้าสิบ สามพันเก้าร้อย เท่านั้นนะคะ ก็เลือกให้ match กับขนาดตัวรถแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานได้เลยค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ